พาทุกท่านมาดูบ้านน็อคดาวน์สวยๆอีกหนึ่งหลังครับสำหรับสีนี้เทาขาวและเทาแก่ นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบริเวณภายในห้องนะครับว่า จะสวยสดงดงามสักเพียงใดครับในห้องก็ประมาณนี้ครับลูกค้าเน้นสี ขาวนะครับสำหรับภายใน แล้วก็มีในส่วนของขอบเหล็กสีดำนะครับแต่ว่าเป็นเหล็กกัมมันไนท์นะครับแต่ว่าทาสีให้เป็นสีดำครับส่วนหลังคาเป็น พี ยู โฟมครับกันร้อนกันเสียงได้ดีครับ ส่วนพื้นเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดหนาสิบห้ามิลแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้เยอะโดนน้ำได้ครับไม่มีปัญหาส่วนในห้องน้ำนะครับเปิดเข้ามาก็ประมาณนี้เลยครับนี่ครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างครบนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของภายในห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคครับใครที่สนใจสำหรับบ้านน็อคดาวน์สีนี้สไตล์นี้ นะครับสเปคนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด แปด สาม แปด สาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ